ตรงนี้เป็นบริเวณท่าเรือนะครับที่เขื่อนเชี่ยวหลานที่เราจะนั่ง เรือนะครับไปเที่ยวบนเขื่อนกัน พาเดินสำรวจตรงบริเวณที่จอดรถนะครับแล้วก็ตรงท่าเรือนะฮะ ของอุทยานแห่งชาตินะครับ ภายในเขื่อนสินะเขื่อน รัชประภานะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบริเวณเขาศกกัน อันนั้นก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วเข้าอุทยาน นะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีห้องน้ำมีร้านมินิมาร์ทนะครับร้านอาหาร นะครับ ตั้งอยู่ ทุกคนก็จะจอดรถกันบริเวณนี้แหละครับตรงนั้นจะมีที่จอดรถด้วย นะครับทางซ้ายมือไปทางนู้น ก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกันนะฮะ จะจอดริมด้านนู้นกันเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะตรงนู้นจะมีป้ายที่จอดรถอยู่นะครับ ด้านบนนี้ก็มีคนจอดนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะฮะ มีคนมารอลงเรือเยอะเลย นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ หน่อยฝั่งนู้นก็ยังมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ด้านบนนะฮะ นั่นก็เป็นท่าเรืออยู่ ก็คืนนี้เรานอนค้างนะครับ ที่นู่น ในเขื่อนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะเรือที่ใช้เดินทางนะครับจะ เข้าเขื่อน เข้าไปเที่ยวในเขื่อนนะครับ โอ้มีเรือเข้ามาลำหนึ่งด้วยครับอยู่ตรงนู้นไกล
ส่วนเรื่องราคาเรือนะครับ เดี๋ยวพาไปดูท้ายๆคลิปนะครับ ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวนะครับก็จะมีเราจะต้องเช่าเรือตรงนั้นนะครับ จะมีคิวอยู่
ยังอยู่ไหมครับสี่ท่านนะครับ
นะฮะ
ที่จะแชร์คนอื่นนะครับ
สำหรับการเช่าเรือนะครับจะมีระบบทั้งแบบเหมาลำนะแล้วก็มีแชร์กันด้วยนะฮะแต่แชร์นี่ต้องรอหน่อยนะต้องมีคนไปครบคนนะ แล้วก็คลิปส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ผมเดินทางกลับจากเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ รอบๆลงท่าเรือให้ดูด้วยนะครับ เพราะบางพื้นที่ยังไม่ได้ถ่ายวันนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู information เกี่ยวกับ ราคาเรือด้วยนะครับ แล้วก็ตรงศูนย์บริการนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านของฝากร้านขายของที่ระลึกอะไรเงี้ยนะฮะจุดที่ขึ้นลงเรือนะคือท่าเดียวกันนี่แหละนะฮะแต่ว่าจะขึ้น แล้วก็ลงกันคนละจุดเท่านั้นเองเพียงแต่อยู่ตรงท่าเรือเดียวกันนะฮะ เพื่อจะไม่ได้วุ่นวายนะครับ ลงก็ลงจุดเดียวขึ้นก็ขึ้นจุดเดียวไปเลยนะฮะแต่ว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถจะ
ดู information หน่อยดีกว่า
มีพักผ่อนได้นะมีทั้งร้านอาหารของกินนะครับแล้วก็ พวกของที่ระลึกจำหน่ายด้วย ก็เนี่ยนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นส่วนที่ เราจะเห็นว่ามีร้านขายเสื้อผ้านะของที่ระลึกเป็นเสื้อแบบ เที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานนะเขาสก นะกุ้ยหลินเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับขาย เยอะเลย นะ มีร้านโปสการ์ดขายกาแฟสดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายของชำนะฮะ นี่ก็มีรถบางคันก็จอดตรงบริเวณนี้นะฮะแต่เขาจะมีท่ารถจุดจอดรถอีกจุดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปชม นะฮะมีราคาจอดรถอยู่มีคนเฝ้านะฮะ แล้วก็นี่ครับเรามาดูข้อมูล สำหรับ การท่องเที่ยวในนี้บ้างนะครับท่าเรือจุดลงเรือนะครับ ว่าเขาเหมาเช่าเรือกันยังไงนะฮะราคาเท่าไหร่ เป็น information นะฮะตรงนี้ข้างในก็ เนี่ยตรงบริเวณนี้แหละทางซ้ายมือขวามือนะครับจะเป็นจุดที่เราเนี่ยฮะตรงนี้ มาจองคิวเรือกันตรงนี้
โอ้นี่ราคาค่าเรือ ร้านอาหารนะครับใบพัดริมเขื่อน คือร้าน เป็นจุดที่เขาซื้อตั๋วเรือกันนะครับ